สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นการนะคะอัดคลิป แต่นักเรียนนะคะก็ให้ศึกษาจากคลิปที่คุณครูนะคะทำให้ในวันนี้เพื่อทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาที่หน้า 106 ในทักษะภาษาที่หน้า 106 ของนักเรียนนะคะ มันต่อจากเมื่อวานที่ครูสอนไปในห้องเรียน แต่เพียงแต่เปลี่ยนจากการเขียนย่อเรื่องสั้นๆ และเขียนบันทึกสั้นๆนะคะมาเป็นเขียนบันทึกเหตุการณ์ประจำวันมา 1 วัน โดยเลือกวันที่นักเรียนออกไปเที่ยวนอกบ้านกับพ่อแม่ หรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆ ให้ใช้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 นะคะ แล้วลูกก็เขียนบรรยายมานะคะ อย่างละเอียดว่าไปเที่ยวไหนมีใครรู้สึกอย่างไรสนุกไหมในการไปเที่ยวครั้งนี้นะคะ เขียนบรรยายลองมาให้ดูนะคะ ต่อมาค่ะ ในแบบฝึกหัดต่อมา ในแบบฝึกหัดต่อมานะคะ นักเรียนมาดูค่ะ นักเรียนว่าเขาให้เราทำอะไรอีกเกี่ยวกับการเขียน ซึ่งนักเรียนจะสังเกตได้เลยว่าในบทเรียนอันนี้จะมีการเขียนมากมาย ให้นักเรียนได้เรียนรู้และก็ฝึกทำนะคะ ซึ่งการเขียนใช้เยอะมากนะคะ ในการเรียนในระดับชั้นป.4 และ เป็นการเขียนตามเรื่องราวค่ะ เขียนตามจินตนาการ การอ่านและนำมาบันทึกก็มีนะคะ ฉะนั้นลูกต้องเตรียมความพร้อม ทุกเรื่องราวถ้าเราได้เรียนแล้วนะคะ ลูกต้องมา สามารถบอกที่มาที่ไปของเนื้อเรื่องได้ว่า ใครทำอะไร เพราะอะไรที่ไหนรู้สึกอย่างไรเป็นอย่างไร เมื่อได้เจอกับสถานการณ์ที่โจทย์กำหนดให้ และโจทย์จะกำหนดสถานการณ์หรือเรื่องราวต่างๆคล้ายๆกันนะคะ แต่ให้เขียนเป็นประเด็น อย่างเช่นในข้อที่2 ในข้อที่2นี้โจทย์บอกว่าเขียนบันทึก เหตุการณ์ ประจำวันมา1วัน โดยเลือกวันที่นักเรียนออกไปเที่ยวนอกบ้านกับพ่อแม่หรือญาติพี่น้องหรือเพื่อนๆ ครูกำหนดไปแล้วเมื่อกี้สักครู่ว่าให้เป็นวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นะคะ โจทย์ทำย่อหน้าให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเขียนก็เช่นเดิม เริ่มจากย่อหน้าจรดหลัง และบรรทัดที่2ก็ชิดเส้นนี้จรดหลัง ชิดเส้นหน้าจรดหลัง ชิดเส้นหน้าจรดหลังจนจบบรรทัด ทีนี้ค่ะ พอมาอัน เรื่องข้างล่างตรงนี้นะคะเป็นการเขียนย่อความ เป็นการเขียนย่อความนะคะแต่การเขียนย่อความหรือสรุปใจความสำคัญนั้นคุณครูมีคลิปวิดีโอให้ดูนะคะเพื่อจะให้นักเรียนทำความเข้าใจกับ สิ่งที่โจทย์ต้องการให้นักเรียนทำ
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับการเขียนบันทึกความรู้กันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักการย่อความบ้างนะครับ ส่วนการย่อความคืออะไรนั้นเราไปดูกันเลยครับ ครูครับ ผมมีข้อสงสัยครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ ถามมาได้เลย
ผมอ่านเนื้อเรื่องในหนังสือครับ แต่อยากจะย่อให้มีเนื้อหาน้อยลง แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จะเริ่มตรงไหนดี คุณครูช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะ ในการเขียนย่อความนั้น ก่อนอื่นเราจะต้องสรุปใจความสำคัญของเรื่องก่อน ซึ่งมีวิธีการดังนี้จ้ะ ขั้นตอนแรก เราควรที่จะอ่านเรื่องที่จะย่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ซะก่อน ต่อมาก็ให้หาคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่อง เพื่อจับใจความสำคัญ ในการเขียนนั้นจะต้องใช้ภาษาง่ายๆ กระทัดรัด เป็นสำนวนของตนเอง เขียนให้ได้ใจความครบถ้วน และสุดท้ายต้องบอกที่มาของเรื่องที่ย่อได้จ้ะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เพื่อความเข้าใจมากขึ้น ครูจะยกตัวอย่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่สำคัญในเรื่องมาให้ดูกันแล้วกันนะจ๊ะ แต่เอ๊ะจะเป็นเรื่องอะไรดีนะ
เรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์ที่เราเพิ่งเรียนกันได้ไหมครับ
ได้เลยจ้า
เอาเลยครับน้องๆ ก่อนที่เราจะไปดูการย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์นั้น เราไปอ่านเนื้อหาเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์กันก่อน
ในขณะนี้ก็ลูกก็อ่านตามที่ครูขึ้นที่หน้าจอเลยนะคะ อ่านเนื้อเรื่องอันนี้ให้เข้าใจละเอียดถี่ถ้วน
เรามาดูการย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์กันเลยครับ
ตัวอย่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคสำคัญในเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์ก็จะมี โรคเอดส์ สาเหตุเกิดจากเชื้อไวรัส ระยะฟักตัวของโรค เมื่อจำนวนไวรัสเพิ่มขึ้น ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะเสื่อมลงเสื่อมลง อาการของโรค การปฏิบัติตนให้ปลอดภัยและการติดต่อของโรค และประโยคสุดท้าย คือวิธีการตรวจโรคจ้ะ รู้จักกับคำ กลุ่มคำ หรือประโยคที่สำคัญในเรื่องกันไปแล้ว คราวนี้ท็อปก็มาดูตัวอย่างการย่อความบ้างนะคะ แต่ครูจะต้องหาตัวอย่างก่อน
ได้เลยครับ ระหว่างที่เรารอคุณครูหาตัวอย่างการย่อความอยู่นั้น เราพักทำกิจกรรมกันสักครู่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลย เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
นี่ไง ครูเจอแล้ว เรามาดูพร้อมกันดีกว่า นี่เป็นตัวอย่างจากรุ่นพี่ที่เคยเรียนปีที่แล้ว ย่อความเรื่องทำความเข้าใจกับโรคเอดส์จากหนังสือเรียนสาระการเรียนรู้พื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กระทรวงศึกษาธิการ หน้า 117 ถึง 118 ความว่า โรคเอดส์เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เมื่อเชื้อไวรัสชนิดนี้เข้าสู่ร่างกาย จะมีระยะการฟักตัวเป็นปี หรือมากกว่า 10 ปี ผู้รับเชื้อไวรัสเอดส์ระยะแรกๆ จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แต่เมื่อไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้น ภูมิคุ้มกันร่างกายของผู้ป่วยจะเสื่อมลงเรื่อยๆ ทำให้ติดเชื้อโรคได้ง่าย และเสียชีวิตในที่สุด อาการของโรคเอดส์ที่ปรากฏ เช่น ต่อมน้ำเหลืองโตทั่วตัว เป็นเชื้อราในปาก ปอดอักเสบรุนแรง และอื่นๆ เมื่อพบผู้เป็นโรคเอดส์เราไม่ควรรังเกียจ แต่ควรระมัดระวังปฏิบัติตนให้ปลอดภัย ได้แก่ ไม่มีเพศสัมพันธ์ หรือรับเลือดจากคนที่เป็นโรคดังกล่าว การตรวจเลือดเป็นวิธีที่ตรวจโรคนี้ได้ เป็นอย่างไรบ้างท็อป เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
คราวนี้ก็คงจะเขียนได้แล้วนะ
ขอบคุณมากครับคุณครูที่อธิบายให้ผมฟัง ถ้าอย่างนั้นผมไปเริ่มเขียนเลยดีกว่า การเขียนย่อความไม่ยากเลยนะครับน้องๆ และในครั้งหน้านั้นเรามารู้จักวิธีการเลือกหนังสือกันบ้าง วันนี้หมดเวลาลงแล้วคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
ที่3ย่อนิทานเรื่องเจ้าสีทอง ในบทอ่านเสริมเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้ จากหนังสือภาษาพาทีโดยย่อตามรูปแบบ เรื่องเจ้าสีทองเรื่องนี้อยู่ในเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้นะคะเป็นบทอ่านเสริมด้านหลังให้ลูกเปิดไปเลย แล้วทีนี้ลูกก็เขียนว่าย่อนิทานเรื่องอะไรจากหนังสืออะไรแล้วก็ผู้แต่งคือใครให้ดูมานะคะใน ท้ายของเนื้อเรื่องจะบอกว่าผู้แต่งคือใครชื่อนิทานเรื่องอะไรความว่าอะไรนะคะก็เขียนลงไปโดยพอสังเขปนะคะไม่ใช่ลอกเรื่องลงมานะคะเขียนอธิบายนะคะสิ่งที่ครูฝากไปในการทำแบบฝึกหัดนะคะในวันนี้ก็มีการเขียน เหตุการณ์ประจำวันมาในข้อที่2และก็เขียนย่อนิทานเจ้าสีทองจากในบทอ่านเสริมเพิ่มเติมเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้นะคะขอให้เรียนทำอย่างตั้งใจนะและเขียนลายมืออ่านให้ชัดเจน และเดี๋ยวครูจะลงในระบบ SB ให้นะคะว่าลูกจะต้องส่งแนบวันไหนนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ก็ขอฝากลูกไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ ในคาบต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ